สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเคยนะครับ กับแฟดประกายแสงนัตตี้นะครับผม แล้วก็มันมาแล้วครับ เออ เทพเจ้าโอเบลิกที่สั่งจาก Shopee แล้วตอนที่ผมไปโพสต์อ่ะ ผมโพสต์ในในชุมชน มีคนบอกว่าขอให้ได้ของนะครับพี่ นี่ฮะมาแล้วครับ ราคา สองพัน กว่าบาท สองพัน นิดๆ สองพันหนึ่งร้อย
สองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวแปะรูป เดี๋ยวพูดคำอธิบายเพิ่มเติมใน insert นะครับ แต่นี่คือได้มาแล้วนะ ของจริงๆนะ อ่ะ อันนี้นะครับ โพสต์เมื่อ หก วันที่แล้วนะครับผมนี่ที่ไทยขาย สามพัน เจอ Shopee เข้าไป สองพัน นี่ พิกัดแปะอะไรนี่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เห็นป่ะ เราก็สั่งไปแล้ว แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าจะรอดูครับ ขอให้ได้ตรงปกนะครับพี่ นี่ผมทำให้ดูแล้ว เดี๋ยวไปแกะกล่องกัน เออ แล้วก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จัดส่งสำเร็จวันที่ สิบเก้า พฤษภาก็คือวันนี้วันที่อัดคลิปเลยนะครับ แล้วก็นี่คือหลักฐานการส่งนะครับ นี่เห็นป่ะ ว่ามาเป็นกล่องแบบนี้เลย อ่า ผมไม่ได้เปลี่ยนกล่องนะ มากล่องแบบนี้เลย แล้วก็ก่อนหน้านี้เราต้องเล่าที่มาที่ไปก่อน ทำไมนะเจ๊ เราต้องมีเทพสามองค์ใช่ไหม
ใช่ตี้จะซื้อตัวเดียวแล้ว
เออ
ถ้าใครดูยูกิอ่ะเราต้องอัญเชิญเทพสามองค์
เออ
เอ้ามันต้องมีเทพสามองค์จะเป็นตัวเดียวไม่ได้ดิมันต้องมีเทพสามองค์
ถูก ถูกถูก ใช่ ใช่
แล้วเราอ่ะไปเจอจะไปดูกันดั้มแต่ว่าไปเจอลาลดเนาะ
ลดราคา
มันลดเหลือสองพันห้า
พันห้า เออ สองพันห้าเอง
ก็เลยไปยืนบัฟกับคนขายนัตตี้อยู่ตรงกลาง
เออ อยู่ตรงกลางแบบจะเอาแค่โอซิริส ตอนแรกตั้งใจจะเอาแค่โอซิริส เอาเทพ เทพสีแดง เฉยๆ เพราะว่าซื้อยูกิ ซื้อ Black Magician Black Magician Girl มา กะจะเป็นแค่ของยูกิอย่างเดียว แต่ว่า
ชอบจังหวะนั้นมากเลยอะแบบไม่เอาเหรอคนขายก็บอกไม่เอาจริงเหรอครับราคาดีมากเลยครับมันก็แบบใช่ตี้มันแบบมันต้องมีสามตัว
เออ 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 อาเจเป็นคน support บอกสนับสนุนในการมีเทพสามองค์นะครับผมก็เลยจัดอันนี้มาก่อนปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็มานั่งคิดว่า เฮ้ย โอเบลิกมันเพิ่งออก แล้วตอนนั้นอะโอเบลิกมันขาดตลาดไปแล้ว โอเบลิกเขาขายตามร้าน ราคามัน up ไป สามพันหนึ่ง สามพันสอง แล้วเพราะมันไม่มีของแล้ว
ใช่คือเรา ใช่เราเราเดินเราเดินหาของด้วย
เออ เออ
คือทั้ง
ทั้งสะพานเหล็กอะ
ทั้งทั้งสะพานเหล็กเจออยู่ร้านเดียวเนาะประมาณสามพันหนึ่งใช่สามพันหนึ่ง
เจออยู่ร้านเดียวเหลือกล่องเดียว เหลือกล่องเดียวด้วยเออ
ก็เลยคุยกันว่าแบบเออไม่เป็นไรถ้าเผื่อมันมันจะเป็นของเราก็เป็นของเราเพราะยังไงก็สองตัวก็ได้ตอนนั้นถอดใจเราเพราะว่าที่ไทยน่าจะของไม่มีแล้วเนาะ
เออไม่เป็นไร ใช่ ก็คือถ้าจะไปซื้อก็ต้องซื้อตามเว็บ Shopee อะไรพวกเนี้ย แล้วทีนี้ไปหาใน Shopee เว้ย เจอ เจอตอนแรกเจอ เจอ สามพัน เนี่ยแหละ สามพัน อยู่สองล้าน แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็เจออีก เป็นร้านขายประมาณ สองพัน สองพันสี่ แต่นั้นใช้โค้ดนะ ใช้โค้ดคือเหลือ สองพันสี่ ก็เลยกดหัวใจทิ้งไว้ กดหัวใจทิ้งไว้บอกอาเจว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งมันลดต่ำกว่า สองพันสี่ ซื้อเลยนะ เพราะว่า สองพันสี่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คำพูดวันนั้นไม่ใช่อันนี้มันพูดกับฉันในรถ
ราคามันต่ำกว่า พูดว่า พูดว่า
มันพูดกับฉันในรถบอกว่าเออเจ๊เดือนเนี้ยเราเสียเงินกันเยอะแล้วไม่ซื้อแล้วเนาะแบบ
โอ้ no
แล้วก็ถามมันว่าแบบมึงจะไม่ซื้อจริงใช่ไหมบอกเนี่ยดูเฉยๆแบบเออผมผมดูเฉยๆผมดูราคาเฉยๆเดี๋ยวค่อยซื้อแบบนี่ไงไม่ได้กดใส่ตะกร้ากดหัวใจไว้เฉยๆ
เออดูเฉย เออกดหัวใจเออ
ดูหน้ามันนะดูหน้ามันนะ
แล้วก็บอกอาเจ๊ว่าถ้ามันต่ำกว่า สองพันสี่ นี่ซื้อเลยนะเออ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีกล้องในรถมีตี้อยากให้ต้องเอากล้องในรถมาใส่
อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรพอวันต่อมาปุ๊บพอดูปุ๊บเฮ้ย
แม่งอยู่ดีแคปรูปส่งมาพี่ผมสั่งแล้วนะหูกูอยากจะด่ามัน
ซื้อแล้วนะ เฮ้ยมันถูกมากจริงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาแกะเลยดีกว่า
อ่ะอ่ะ
<laughs> ตัดตัดเรื่องตัดเรื่อง อ่ะ
มีคนมอบ
อันนี้คือแบบภาพภาพนี้ภาพนี้เราถ่ายเก็บไว้แล้วนะว่าคนรถมาส่งเราเราไม่ได้แบบเราไม่ได้แบบแพ็คเองนะว่าเนี่ย มันมาจากจีนทุกคน มันมาจากจีนมันก็เลยได้ราคาถูก
กรีดดีๆนะอย่าโดนทะลุกล่องนะ
เออเออเออ นั่นน่ะสิ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พอแล้ว
นี่นี่นี่ได้ละได้ละ อืม อืมอ่ะดูซิว่าได้ของจริงหรือเปล่า อุ้ย
ขนลุกเลยครับเนี่ย
เป็นไง เป็นไงนี่ตอกหน้าตอกหน้าผู้บอกไม่ได้นี่ <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาขึ้นมาดีๆ
อัญเชิญมาสองแล้วนะครับ
อันเชิญ เออ
เหลืออีกหนึ่งครบ
โอซิริสมาปลายปีนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลงลงเลย คลิปนี้ลงเลย เป็นไงครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันห่อมาให้เดี๋ยวดูก่อนมันดึงได้เลยปะวะ มันดึงได้เลยแน่ได้แน่เลย อ๋อต้องกรีดตรงนี้นิดนึง
เฮ้ยกล่องไม่บุบด้วย
เออกล่องไม่บุบด้วยนะครับ สองพันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะครับ ลิงก์ที่ซื้อเดี๋ยวแปะให้นะครับแล้วก็กดจากผลิตภัณฑ์ก็ได้ คือซื้อจาก Shopee อ่ะถูกกว่าแน่นอนอุ้ยกล่องยังคมอยู่เลยพี่
โอ้ my god
อู้ กล่องยังคมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดให้พี่ได้ดูแผง
ของแท้ครับเนี่ย
เออ Bandai นะครับเนี่ย เฮ้ยต้องเอามาตั้งคู่แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ <laughs> นี่ต้องต้องแบบเอามือช้อนนะมือช้อน อีกมือหนึ่งมือช้อน กล่องนี้ได้มาราคา สองพันห้าร้อย กล่องนี้ได้มาราคา สองพันหนึ่งร้อย กว่าๆเฮ้ยแต่กล่องมันบางกว่าว่ะพี่ เออกล่องมันบางกว่าโอเบลิกอ่านี้เห็นป่ะ
ก็ไอ้นี่ตอนมันหนา
เออ ไอเทพลาวมันมีปีกโอเบลิกก็มีปีกก็จริงแต่ว่าอันน่าจะประกอบง่ายกว่า
ใช่แต่ดูแผงแล้วแผงประกอบไม่ยาก
ชิ้นส่วน เออ เออเอามาดูแผงกันว่าข้างในมันยัดไส้หรือเปล่า เอ้ย ไม่นะ นี่สติกเกอร์ข้อดีของลายนี้ก็คือสติกเกอร์มีแค่สีแดงเป็นที่เป็นลูกตาแค่นั้น เฮ้ย แผง โอเค สีแบบน้ำไม่ใช่น้ำเงินที่แบบว่า ไม่ใช่น้ำเงินสว่างเป็นน้ำเงินมืดเป็น dark blue นะครับ เป็น dark blue เดี๋ยวนะ ใบต่ออยู่ไหน <laughs> หาใบต่อก่อนดูปีก ดูปีกที่ปีกยังใหญ่ ปีกยังใหญ่นี่ นี่ฮะ ใบต่อครับ นี่อะไร อ๋อ ใบต่อ ใบต่อ นี่ต่อง่ายแป๊บเดียวต่อเสร็จนะครับ แต่ยังไม่ได้ต่อให้ดูวันนี้เพราะว่า
รอมาครบสามตัวก่อน
เออเดี๋ยวเรามาครบสามตัวต่อทีเดียวให้อาเจเดี๋ยวจะไลฟ์ต่อด้วยนะครับ ต่อโอโอซิริสส่วนโอเบลิกกาลาจะให้เจต่อเพราะว่าเจอยากต่อนะครับผม นี่อาจจะเปิดแผงลาให้ดูด้วยยังไม่เปิดแผงลาดูเลย เออ อ่ะเปิดแผงลาให้ดูด้วย ลากล่องใหญ่กว่านะเออโอ้ลาสุดยอด
จำได้ว่าเปิดกล่องดูที่ร้านแล้วก็เอาเลย
โอ้เอาเลย เออถ้าสีทองนี้ก็คือเอาเลย
อ๋อเพราะว่าคนคนที่เล่นกันดั้มบ่อยๆ จะรู้ว่ามันจะมีทองทองแบบเนี้ยกับทองแบบทองย้อมอ่ะ
ทอง เออ ทองย้อมเออแต่ทองทองนี้ถือว่าโอเคนะ ทองนี้ถือว่าโอเค
ใช่ทองอย่างเงี้ยสีสวยเพราะว่า
นี่มีฐาน
กันดั้มบางตัวหน้ากล่องมันมันสวยเว้ยแต่ว่ามันไม่ใช่สีทองเฉดเนี้ย
อืมใบต่อเหมือนกันเลย ใบต่อเหมือนกันเป๊ะ ประมาณนี้ใบต่อ อืม โอเค มา เดี๋ยวเทียบไซส์กล่องให้ดูอีกรอบนึงว่ามันต่างกันขนาดไหนเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะต่างกันนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บ แต่ว่าความสูงมันเท่ากันน่ะ ก็โอเค เก็บนี้ปึ๊บ
เอาใส่ดีๆเนี่ย
เรียบร้อยแล้วนี่ไงแต่โอเบลิส โอเบลิส โอเบลิส โอ้แต่แผงโอเบลิสใหญ่ใหญ่สองนะ หมายถึงว่ามีซองที่ใหญ่สองความสูงก็จะเท่ากัน ใช่ไหมเออความสูงเท่ากัน แต่ความหนาไม่เท่ากัน ความหนาไม่เท่ากัน แต่เราก็ได้ถองสองเทพมาแล้วนะ นี่เป็นไง โอเค เดี๋ยวไลฟ์ต่อให้ดูนะครับ กดไลค์กด subscribe กันเยอะๆด้วยเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ